ก็มี FC บางท่านนะคะปรึกษาหารือมานะคะ ว่าอยากจะให้พี่จมรเนี่ยทำรถนะคะ ซึ่งของเขาเนี่ยเป็นรถภายในสีครีม อยากจะได้เป็นภายในสีดำนะคะ ก็จะบอกเลยว่า ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าภายในสีดำเนี่ยของ Choiz เนี่ยเขาไม่ได้เพียงดำเพียงแค่ตัวเบาะนะคะ ในเรื่องของพรมเนี่ยของเขาก็จะเป็นสีนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ ตัวพวกชิ้นส่วนด้วยนะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้ของเขาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะนะรวมถึงแผงประตูตัวนี้ด้วย แผงประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ แผงประตูก็เป็นสีดำนะแล้วก็เบาะทุกส่วนเนี่ยนะคะอ่ะตัวเบาะเนี่ยถ้าเกิดว่าทำเนี่ยอาจจะทำได้นะคะ เพราะว่าตามร้านเบาะทั่วๆไปเนี่ยเขาสามารถที่จะทำเบาะเป็นเบาะ ดำเดินด้ายแดงตรงนี้คือทำได้ค่ะ ถ้าทำได้ก็คือทำได้เฉพาะตัวเบาะนะคะ ที่จะต้องหุ้มใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณเบาะตัวแถวที่ 3 ตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยที่เป็นคล้ายๆกำมะหยี่อะไรตรงนี้นะคะ ก็ น่าร้านก็น่าทำได้นะแต่ยังไม่เคยสอบถามนะคะ ว่ายังไงเนาะแต่ถ้าต้องการที่จะให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้คือโอ้ไม่สามารถทำได้นะคะ ต้อง อันนี้เพราะว่าเขาทำมาจากโรงงานเลยนะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ตรงผ้าหลังคาตรงนี้ของเขาก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีนะเห็นมีร้านที่เขารับจ้างทำหุ้มผ้าหลังคาใหม่เหมือนกันนะเห็นอยู่แวบๆนะคะ ถ้ายังไงก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็ได้นะคะเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่สามารถทำได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของภายในดำนะคะ นะหลาย ๆ อย่างก็โอ้ตามนี้